Hello ทุกคน เปิดคลิปแบบนี้นั่นแหละ เพราะวันนี้เราจะให้ดูตู้เสื้อผ้าของเรา เย้ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากเสื้อผ้าก่อนนะทุกคน ขออนุญาตไปหยิบเสื้อผ้าก่อนนะ เสื้อผ้าที่เราใส่บ่อยก็คือจะเป็นตัวนี้กับตัวนี้สีม่วงกับสีฟ้า ทุกคนจะเลือกตัวไหน เราขอเลือกสีม่วง เราชอบสีม่วงมากๆ เดี๋ยวให้ดูเพิ่มอีก นี่ และนี้เราซื้อของ Adidas นะทุกคน เสื้อสีแดง แล้วก็ระบายอากาศได้ดีมากๆเลยทุกคน ดูให้ดูข้างหลังนี่ แล้วก็มีเสื้อสีชมพูด้วย แล้วก็มีเสื้อสีฟ้าด้วย เดี๋ยวเราเก็บก่อนนะทุกคน ต่อไปเสื้อผ้าเสร็จแล้วใช่ปะ ต่อไปเราก็จะให้ดูกางเกงของเรา เย้ เกงของเราก็จะเป็นตัวนี้นะ ตัวนี้ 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 เห็นปะ เห็นชัดปะ อืม เนี่ยกางเกงของเรา นี่ ให้ดูแบบนี้ เออแบบนี้ดีกว่าไหม กางเกงของเราผ้ายืดนะทุกคน ยืดได้ดีมากๆเลย ของที่เราใช้บ่อยก็คือโทรศัพท์เอาไว้โพสต์รูป Instagram YouTube แล้วก็ Lemon แอท แล้วก็ TikTok นี่นะ โทรศัพท์สำคัญสำหรับเรามากเลย เพราะว่าเราอัดคลิปด้วยโทรศัพท์มือถือ และสิ่งที่สำคัญมากกว่าโทรศัพท์มือถือนะทุกคนก็คือนาฬิกา Apple Watch ดีมากๆเลย เดี๋ยวไว้เราจะมารีวิวให้ทุกคนฟังนะ สามารถดู Heartbeat ได้ด้วย และสิ่งที่สำคัญก็คือที่ชาร์จแบตนะทุกคนสำคัญในชีวิตของเรามากๆเลย ต่อไปสิ่งที่สำคัญที่ไม่แพ้กับที่ชาร์จแบตก็คือกระเป๋า เราชอบกระเป๋าเรามากเลย เห็นไหม มี มีกระเป๋าตังค์ด้วย เราอาบน้ำเสร็จอะสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กับโทรศัพท์มือถือนาฬิกา Apple Watch นั่นก็คือ Towel หรือผ้าเช็ดตัวสำคัญกับชีวิตประจำวันเรามาก เราใช้เป็น Hello Kitty ของ Sanrio นะทุกคน ต่อไปที่สำคัญที่สุดก็คือครีมอาบน้ำเราใช้ของ Baby Mine ดีมาก หอมมากนะทุกคน นี่ก็คือคลิปสั้นสำหรับวันนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ขอให้ทุกคน subscribe เรากดไลค์กดแชร์นะทุกคน ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย